ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมในสันติพร้อมพัฒน์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ ตอบประเด็นเรื่องเต็นท์ของท่านประเสริฐนิดหนึ่งนะครับก็อย่างที่ ท่านยุรนันท์นะครับภมรมนตรีได้เรียนนะครับ ว่าในช่วง วันที่ 10 13 14 ตุลาคมในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่มีพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตอาสานะครับแล้วก็มีความเสียสละนะครับจำนวนมาก มาบริจาคสิ่งของนะครับรถติดเป็นกิโลนะครับแล้วก็คุณแซมเองนะครับเท่าที่ผมได้รับรายงานคุณแซมเองนั้นนะครับก็ได้ซื้อนะครับเต็นท์พวกนี้เนี่ยบริจาคอยู่เนืองๆนะครับแล้วก็ทางกระทรวงพัฒนาสังคมไม่เคยซื้อเต็นท์ประเภทนี้มาก่อนนะครับเมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเต็นท์ไปให้กับพี่น้องประชาชนที่อพยพเข้ามาอยู่ในศาล อยู่ในศูนย์พักพิงที่ต้องอยู่นั้นนะครับก็ได้ ปรึกษาหารือซึ่งคุณแซมนั้นนะครับ มีจิตอาสาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องอยู่ในศูนย์พักพิงอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นเวลา อันยาวนานนะครับโดยไปร้องเพลงไปกล่อมคลายเครียดให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงที่มีความทุกข์นะครับแล้วคุณแซมเองท่านก็ได้แนะนำนะครับร้านที่ขายถูกนะครับเป็นประจำนะครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมจึงได้สั่งนะครับซื้อเต็นท์ดังกล่าวนะครับแล้วก็คนส่งนะครับเขาก็คงจำคุณแซมได้นะครับเขาก็เลยเขียนตรงใบ ส่งของชั่วคราวเป็นชื่อคุณแซมก็เท่านั้นเองนะครับแล้วเมื่อของเนี่ยลงกองไว้กับที่กับทางแล้วเนี่ยทางกระทรวงพัฒนาสังคมซึ่งตั้งกรรมการตรวจรับของอยู่แล้วก็ไปตรวจรับของตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแซมที่นะครับได้ทำหน้าที่ทำให้พี่น้องนะครับที่เข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิงซึ่งเป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งเด็กนะครับไม่ต้องนอนโป๊อย่างที่ว่านะครับผมเห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณคุณแซมนะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับ เอาก็ให้ผม ครับผมตอบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอบตอนท้ายอีกในเวลาส่วนที่เหลือ ครับ
ครับใช้สิทธิ์ไหมครับเชิญนะ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ประเด็นที่สองนะครับ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับการแจกจ่ายอาหารนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารกล่องนะครับก็ต้องขอเรียนท่านประธานนะครับว่า ตามรายการที่ ท่านสสรังสิมาได้พูดถึงนั้นนะครับจริงๆท่านเองท่าน ก็ใช้เอกสารแผ่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ท่านได้พูดไม่เป็นความจริงนะครับเนื่องจากว่าอย่างยกตัวอย่างรายการที่หนึ่งนะครับที่ท่านนำมาพูดนั่นก็คือ ชมรมชาวหนองจอกนะครับจำนวนจริงๆแล้วเนี่ย 15,000 คน นะครับ สามมื้อก็ 45,000 กล่องนะครับ ต่อวันนะครับไม่ใช่ 150,000 อย่างที่ว่านะครับแล้วก็ ในทุกส่วนนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของต่อวันทั้งสิ้นนะครับเป็นเรื่องของต่อวันทั้งสิ้นนะครับก็ต้องเรียนว่านะครับ จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของอาหารกล่องที่ต้องไปเลี้ยงไปดูนะครับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนั้นนะครับ จำนวนเงินนะครับตามที่ได้กล่าวอ้างว่าใช้เงินถึง250 ล้านเศษนะครับนั้นนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นการใช้เงินเพื่อทำอาหารกล่องและทำอาหารสดตลอดจนการทำครัว นะครับที่จะเลี้ยงนะครับทั้งหมด62 จังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะครับขณะนี้ได้เบิกเงินไปแล้ว147 ล้านนะครับยังไม่ได้เบิกอีก101 ล้าน นะครับ โดยเฉพาะทางกรุงเทพมหานคร นะครับที่ ประสบปัญหาทั้งหมด18 เขตนะครับประสบปัญหาทั้งหมด18 เขตนั้นนะครับทางพม.เองได้เข้าไปร่วมนะครับกับชุมชนท้องถิ่น นะครับต่างๆในการที่จะไปตั้งครัวนะครับทั้งอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็ไปเลี้ยงนะครับโดยผู้ที่มีจิตอาสานะครับเข้ามาช่วยทำครัวเพื่อเป็นอาหารกล่องออกไปเลี้ยงนะครับ ในวงเงินมื้อละ30 บาทนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสสนะครับ ทุกท่านที่ ได้ ชี้ แล้วก็ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนไม่มีข้าวจะกินนะครับโดยเฉพาะในภาคตะวันออกนะครับอย่างเช่นคลองสามวาก็ดีหนองจอกก็ดีลาดกระบังก็ดีมินบุรีก็ดีนะครับซึ่งท่านสสแต่ละท่านนั้นได้รับการร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะมีพี่น้องที่เป็นอิสลามนะครับพี่น้องที่เป็นอิสลามท่านได้บอกว่าท่านไม่สามารถที่จะใช้ครัวกลางครัวรัฐบาลของพม.ได้นะครับเป็นกล่องๆได้นะครับเนื่องจากว่าทางอิสลามนั้นนะครับจะต้องใช้ครัวของคนที่ทำโดยอิสลามเท่านั้นเองนะครับผมเองได้ขอความช่วยเหลือได้ประสานกับท่านสสไพโรจน์สส วิชาญต่างๆนะครับ หลายท่านนะครับโดยเฉพาะท่านสสจิรายุห่วงทรัพย์นะครับว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ ทางพม.นะครับจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมกับตามสุเหร่าก็สุเหร่าต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้สสของเรานั้นนะครับเข้าไปชี้จุดนะครับแล้วก็ร่วมกับทางอิสลามเนี่ยนะครับทำอาหารเลี้ยงชาวอิสลามเลี้ยงชาวไทยนะครับที่ได้ประสบอุทกภัยนะครับอย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งทำให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นนะครับเป็นผลแล้วก็ได้รับคำชมเชยผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่าณวันที่น้ำมาถึงกรุงเทพนะครับ ทางสบพ.ได้ประชุมร่วมกับกทม.นะครับผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการสังคมก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วยแล้วในวันดังกล่าวนั้นทางกทม.ได้เชิญนะครับได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการนะครับ พัฒนาสังคมมาร่วมประชุมด้วยนะครับซึ่งในที่ประชุมก็ได้บอกว่ามวลน้ำเนี่ยกำลังมานะครับกรุงเทพอาจจะนะครับในบางเขตโดยเฉพาะเขตรอบนอกๆนั้นนะครับอาจจะต้องประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับได้ประชุมกัน 2-3 ครั้งนะครับแล้วน้ำก็มาถึงจริงๆน้ำเริ่มท่วมนะครับในเขตสามวาในเขตมินบุรีนะครับสายไหมนะครับคลอง6นะครับต่างๆนะครับ ก็ได้เรียนทางกทมนะครับโดยผอ.พัฒนาการสังคมนะครับผอ.ของกทม.กทม.ก็มีหน่วยงานพัฒนาการสังคมเช่นเดียวกันว่าท่านช่วยนะครับชี้จุดนะครับว่าแห่งไหนที่น้ำจะท่วมถึงแล้วก็มีปัญหาในเรื่องพี่น้องประชาชนนะครับกทม.นะครับก็ไม่ได้ นะครับ ส่งข้อมูลมาให้ทางพม.ตามเวลานัดหมายนะครับเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนกระทั่งนะครับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็นะครับไปร้องสสนะครับในเกือบทุกพื้นที่นะครับ เมื่อร้องสสนะครับสสก็มาขอความอนุเคราะห์จากกระทรวงนะครับและได้ร้องไปที่สำนักนายกนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีทนไม่ไหวนะครับที่เห็นพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะครับต้องไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำกินนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยได้บัญชาให้กระทรวงพัฒนาการสังคมไปร่วมกับนะครับตำรวจนครบาลนะครับไปร่วมกับตำรวจนครบาลได้ตั้งครัวนะครับรัฐบาลกับพม.และ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้ร่วมกันมาทำครัวแล้วก็อาศัยนะครับอาศัยตำรวจนครบาลนั้นนะครับได้ร่วมกันส่งข้าวกล่องเหล่านี้เนี่ยไปถึงครอบครัวของพี่น้องประชาชนที่ติดเกาะนะครับอยู่ในพื้นที่แล้วออกมาไม่ได้นะครับและในขณะเดียวกันพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้บอกว่านั่นจะเป็นการที่จะให้ตำรวจนั้นได้เข้าไป ลาดตระเวนในพื้นที่ในซอกซอยกรุงเทพมหานครมากมายนะครับได้สามารถที่จะเข้าไปคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วยในคราวเดียวกันนะครับซึ่งกระทรวงพม.นั้นได้ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ทั้งกรุงเทพฝั่งตะวันออกและก็ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกซึ่งฝั่งตะวันตกนั้นนะครับได้ไปทำที่ บางแคนะครับบางแคนั้นที่กองบังคับการ9นั้นนะครับก็ได้ผลิตอาหารวันหนึ่งนะครับ 50,000 กล่องที่จะส่งไปให้พี่น้องแถวภาษีเจริญแถวหมู่บ้านเศรษฐกิจบางแคเหล่านั้นนะครับ ได้ทานกัน นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นนะครับเป็นความห่วงใยของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่อง จำนวนและปริมาณนั้นนะครับว่าต่อวันถึง 150,000 กล่อง 200,000 กล่องในแต่ละพื้นที่นั้นไม่เป็นความจริงอันนั้นคือรวมแล้ว5วัน7วันไม่ใช่วันเดียวอย่างที่ท่านพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านพูดแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับกระทรวงได้นะครับ ครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของเสื้อผ้าที่ดอนเมืองนะครับเรื่องเสื้อผ้าของที่ดอนเมืองเป็นเสื้อผ้าเก่าที่พี่น้องประชาชนนะครับได้มีจิตนะครับ ที่ดีนะครับเอามามอบให้นะครับที่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยนะครับได้รับมอบหมายจาก ทางสบพนะครับให้เข้าไปดูแลตรงนี้นะครับเนื่องจากเสื้อผ้าเก่าของพี่น้องประชาชนที่นำมามอบให้นั้นนะครับพวกเราพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่มีความมั่นใจในเสื้อผ้าเก่าแล้วก็จะไม่รับเสื้อผ้าเก่าเหล่านี้นะครับเพราะนั้น ทางสบพจึงได้มอบให้กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเป็นผู้ไปดูแลนะครับแล้วเสื้อผ้าเก่าเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแจกจ่ายได้นะครับแล้วก็พอดีน้ำมาถึงพอดีนะครับทางพม.ยังไม่ทันได้เข้าไปเอานะครับและหลังจากนั้นนะครับทางพม.ก็ได้ไปนำเสื้อผ้าเหล่านี้เนี่ยออกมาซักรีดนะครับตามกระบวนการของกระทรวงพัฒนาการสังคมนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยได้ซักรีดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเสื้อผ้าเหล่านั้นมีไซส์หลากหลายไม่สามารถที่จะแจกได้เมื่อพม.นำมาซักรีดให้เกิดความสะอาดได้ผ่านความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาคัดไซส์นะครับว่าเป็นไซส์หญิงหรือชายแล้วก็ ไซส์ XL หรือไซส์ L นะครับแล้วถึงจะนำออกไปแจกจ่ายขณะนี้นะครับได้ซักรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย 25,000 ชิ้นยังเหลืออีก 10,000 ชิ้นกำลังซักอยู่คาดว่าอีกประมาณ15 วันก็คงจะเสร็จทั้งหมดแล้วถึงจะนำออกมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับโดย จะมีข้อความในถุงว่าผ่านการซักทำความสะอาดแล้วจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็คงจะกราบเรียน ท่านประธานสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ